สวัสดีครับผมตี๋ต่อเติมนะครับ ก็วันนี้ได้ วัตถุมงคลมาชิ้นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางที่หายากพอสมควรนะ แล้วก็พบเจอตัวจริงค่อนข้างน้อย วันนี้มีโอกาสได้เอาของแท้มาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมร่วมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าช้างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นช้างงาแกะออกวัดโพธิสัมพันธ์ อ่าช้างชุดนี้ก็จะออกเอ่อคราวที่ออกวัดโพธิสัมพันธ์ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ ก็จะมีในในงานพิธีเนี่ยเขาจะมีเสือด้วย มีช้างด้วย แล้วก็มีเครื่องรางประเภทอื่นๆนะ แต่ที่นิยมนิยมเลยจะมีเสือกับช้าง ต้องบอกว่าตัวจริงกับตัวกับกับกับของกับของเลียนแบบนะ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน ดังนั้นน่ะให้ศึกษาจากตัวจริงก็ให้ดูพวกเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ดูความเก่าดูอย่างแรกเลยให้ดูศิลป์ก่อนนะอันนี้คือศิลป์นิยมสุดนะ ทรงช้างจะเป็นแบบนี้นี่เนี่ยของตัวจริงจะเป็นแบบนี้ ตัวจริงจะมีทรงมาตรฐานชัดเจนคือแบบนี้นะนี่อ่าดูสังเกตทรงเนี่ยจะยืนคอย่องคอจะโก่งๆขึ้นไปหน่อย แล้วก็ลาดตัวลงมานะครับนี่อันนี้อันนี้แล้วก็ดูงานที่เหลือพอเราดูพิมพ์เรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดพิมพ์ถูกแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็มาดูธรรมชาติ ธรรมชาติอะไรก็คือตามซอกอ่าตามซอกตามขอบตาม ตามเขาเรียกว่าตามรอยมีดที่เขาแทงเก็บงานเอาไว้เนี่ยฮะก็จะมีพวกขี้มดขี้แมลงเห็นไหมตามซอกตามตามหลืบตรงเนี้ยนะแล้วก็ดูขอให้เป็นงานที่เป็นใบมีดนะฮะเป็นมีดแกะนะไม่เอาเครื่องกรอ เพราะว่าเครื่องกรอเนี่ยจะเป็นงานที่อยู่ในยุคช่วงปีสาม สาม สามศูนย์เป็นต้นมา แต่ถ้าช่วงปีก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยจะเป็นใช้ใบมีดในการแกะสลักนะ คุณก็จะเห็นรอยใบมีดเห็นไหมเนี่ยขึ้นงานเก็บงานเนี่ยแทงเก็บตามซอกตามซอยนะนี่แล้วก็จะมีพวกขี้มดขี้แมลงเนี่ยด้วยความเก่าของเขาเนี่ยการเก็บเอาไว้ใน เก็บเอาไว้ในหิ้งเก็บเอาไว้ในกล่องเนี่ยพออยู่นานๆไปเนี่ยมดหรือแมลงที่เขาเรียกว่ามันเป็นแมลงกินงาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมาอึมาถ่ายอุจจาระเอาไว้เนี่ยตามตามตัวเครื่องรางพวกเนี้ยดังนั้นก็เป็นจุดพิจารณาได้เห็นไหมเขาเรียกว่าขี้มดขี้แมลงอ่าเดี๋ยวผมใช้กล้องขยายซูมให้ดูนะครับ นี่อ่าพอใช้กล้องขยายก็จะมองเห็นพวกลวดลายอะไรมากขึ้นเห็นไหมเห็นรอยเครื่องไม้เครื่องมือไหมในการเก็บงานอ่าอันนี้อันนี้ถือไปถือว่าเป็นศิลป์มาตรฐานของช้างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลย สามารถจดจำแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้จากตรงนี้เลยเห็นไหมรอยเครื่องไม้เครื่องมือ ใครมีแบบนี้อ่าใครมีแบบนี้พบพบเจอแบบนี้แล้ว แล้วอยากจะออกอยากจะแบ่งปันก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook ตีต่อเติม หรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook ตีต่อเติมได้เลยอ่าก็จะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อหอม แล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางแกะสลักเนี้ยเอามาให้ชมกันประจำนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ